สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอ กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ การบวกที่ผลบวกไม่เกิน หนึ่งร้อย นะคะ แบบฝึกหัดที่ สิบสองจุดสอง นะคะ เรื่องการบวกจำนวน สองหลักกับ สองหลักที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งร้อย ไม่มีการทดนะคะ ค่ะ คำถาม ยี่สิบสามบวกสามสิบ ทำไมเขาถึงบอกว่าเลขสองหลักบวกเลขสองหลัก เพราะว่า ตัวเลขมันมีสองตัว อ่า สองตัวยังไง หลักหน่วยหลักสิบ เขาเรียกว่าสองหลัก หลักหน่วยหลักสิบ เขาเรียกว่าสองหลัก เขาจึงเรียกว่าสองหลักบวกสองหลักนะคะ อ่า เรามาดูวิธีทำ สีเขียวคือ ยี่สิบสาม สีเหลืองคือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ ยี่สิบ อ่ะ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ อ่ะ ต่อมา อันนี้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ อ่ะ ยี่สิบสาม บวก สามสิบ ก่อนที่เราจะเอาจำนวนสองหลักสองตัวมาบวกกัน เราต้องกระจายเพื่อให้มันบวกได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่า แยกหลักหน่วยและหลักสิบนะคะ อ่า ยี่สิบสาม กระจายออกมาเป็นก็คือ ยี่สิบ บวก สาม นะคะ ยี่สิบ บวก สาม อ่า สาม คือหลักหน่วย ยี่สิบ คือหลักสิบนะคะ และพอเรานำมารวมกัน พอเรานำ ยี่สิบสาม กับ สามสิบ มารวมกัน อ่า อันนี้จะเป็นการรวมแบบรูปภาพนะคะ ไหนลองนับพร้อมกันซิ ถ้าเรานำมารวมกันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม อ่า พอจะรู้ยังว่าคำตอบข้อนี้คืออะไรนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ยี่สิบ บวกสาม อ่า ยี่สิบ บวกสาม นะคะ ก็คือเอาตัวนี้มาบวกกัน นี่ เอาตัวนี้มาบวกกันนะคะ ที่เรากระจายไป สังเกตนะ เลข เอาเลขสีส้มมาบวกกันนะคะ อ่า ขั้นที่หนึ่ง ยี่สิบ บวกสามสิบ เท่ากับ ห้าสิบ นะคะ อ่า ไหนดูซิ ยี่สิบ บวกสามสิบ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ สองบวกสามเท่ากับ สอง นับเพิ่มอีกสาม สาม สี่ ห้า เท่ากับห้า อ่า เท่ากับห้าสิบนะคะ ขั้นที่สอง ห้าสิบ บวกสาม บวกสามก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะ อ่า จะได้เท่ากับห้าสิบสาม คำตอบข้อนี้คือ ยี่สิบสาม บวก สามสิบ เท่ากับ ห้าสิบสาม นะคะ ตรงกับในรูปภาพตรงนี้ไหม ตรงนะคะ ดังนั้นนะคะ ยี่สิบสาม บวก สามสิบ เท่ากับ ห้าสิบสาม นะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อที่สอง สามสิบสี่ บวก ยี่สิบห้า นะคะ สีส้ม คือจำนวน สามสิบสี่ นะคะ สีเขียวก็คือจำนวน ยี่สิบห้า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม อ่า ต่อไป ยี่สิบห้า สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ สามสิบสี่ บวก ยี่สิบห้า นักเรียนสังเกตตัวเลขสีส้มนะ ตัวเลขสีส้มนะคะ อ่า กระจายจำนวน สามสิบสี่ ก่อน สี่ คือหลักหน่วย สามสิบ คือหลักสิบนะคะ สามสิบสี่ ก็คือ สามสิบ บวก สี่ นะคะ และจำนวน ยี่สิบห้า ห้า คือหลักหน่วย ยี่สิบ คือหลักสิบนะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า ก็คือ ยี่สิบ บวก ห้า นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการกระจายเพื่อที่จะนำเลขที่มีจำนวน ใกล้เคียงกันหรือจำนวนที่บวกง่ายๆมารวมกันก่อนนะคะ อ่า ก็จะได้ นำรูปภาพมาบวกกัน นะ นับพร้อมกันเลยค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อ่า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ อ่า เรา เราได้รูปภาพ ห้าสิบเก้า รูปภาพใช่ไหม ต่อไปมา ดูวิธีการบวก ที่ว่าทำไมมันถึงได้ ห้าสิบเก้า นะคะ ขั้นที่หนึ่ง สี่บวกห้า เท่ากับ เก้า จริงไหม อ่ะ มีห้า นับเพิ่มอีก สี่ หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ จริง ต่อไปขั้นที่สองนะคะ นี่ที่ครูบอกว่าให้สังเกตตัวเลขสีส้มนะคะ นี่ตัวเลขสีส้ม สามสิบ บวก ยี่สิบ เท่ากับ ห้าสิบ นะคะ ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ สอง บวก สาม เท่ากับ ห้า เท่ากับ ห้าสิบ ขั้นที่สาม อ่า ขั้นที่สามนะคะ ให้นำจำนวนตัวนี้ เก้า และ ห้าสิบ มาบวกกันก็จะได้ ห้าสิบ บวก เก้า เท่ากับ ห้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ ดังนั้น สามสิบสี่ บวก ห้า อ่า สามสิบสี่ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำหนึ่งหน้า คือหน้า เก้าสิบแปด นะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะ และคุณครูนะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปในขณะที่นักเรียนทำงาน หรือว่าดูคลิปการสอน ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้เราเจอกันเพียงแค่นี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ค่ะ เจอกันเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ